ข้อดีหลังใช้กับเจ้าตัว OPPO Pad SE จาก PrePlay กับแท็บเล็ตงบไม่เกิน 4,000 พิกัดในการสั่งที่ตะกร้าสินค้า กับตัวนี้พร้อมด้วยดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบนะครับลำโพงให้มาเป็นลำโพง 4 ตัวในการขับเสียงถือว่าเสียงดังฟังชัด พร้อมด้วยแบตให้มา 9,300 มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge ให้มา3วัตต์ถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริงครับ กับตัวนี้พร้อมด้วยหน้าจอให้มาสีสันถือว่ามีความคมชัดจริงครับ กับหน้าจอให้มาเป็นหน้าจอที่บอกเลยว่าสีสันดีมาก หน้าจอ 10 นิ้วให้มาเป็นหน้าจอ refresh 90 Hz Full HD Plus กับ CPU ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ กับตัวนี้ Helio G100 Octa Core ซึ่งเล่นเกมถือว่าสบายหายห่วง จัดการพลังงานถือว่าครบจบจริงครับ โคลนแอปได้สามารถใช้งาน Multi Window ก็ได้ แล้วก็สามารถใช้งานแบ่งหน้าจอถือว่าฟังก์ชันให้มาครบจริง กับแรม4กิกบวกเพิ่ม4กิกก็ถือว่าเพียงพอมากผมนี้ พร้อมด้วยความจุให้มา 118กิกก็ถือว่าใช้งานดีจริง ซึ่งพีสัมผัสมาถือว่าฟังก์ชันให้มาครบจบจริงครับ ตัวนี้จัดการความร้อนดี จัดการพลังงานดี ฟังก์ชันถือว่าครบลำโพงเสียงดังฟังชัด เสียงเบสเสียงกลางถือว่าคุ้มจริงผม พีจะปักตะกร้าในการสั่งให้นะครับ